อาหารหรูเจ้าวันนี้ แหนม เดี๋ยวทำให้มันสุกแค่สักหน่อย ใส่เข้าไป จะกินดิบก็จะได้อยู่เนาะ ให้มันหอมๆด้วยความร้อนสักนิดนึงแหนม ได้3อัน อ๋อ เป็นดีดู เดี๋ยว <laughs> ถอนเอาจากต้นหลังบ้านเจ้า ไม่ มีน้ำพริก น้ำพริกตาแดง ก็วิธีทำละลายค่ะ ละลาย ละลาย ละลายกับน้ำต้มสุก น้ำอุ่นก็ได้ น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ ใส่ชูรสไปนิดหน่อย ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะคะ อันนี้ส่งตรงมาจากเจียงไฮ้ด้วยเจ้าน้ำพริกนี่นะ น้ำพริกตาแดงนี่นะ เปิ้นตึงมีขายแล้วเจ้า ขายเป็นแผงเลย แผง50บาท ซื้อมาพร้อมกัน กับน้ำพริกลาบ ซื้อมาพร้อมกัน เขาก็จะใส่แผงแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เราค่อยเอามาปรุงสำเร็จอีกทีหนึ่ง ซื้อมานะคะ เนี่ยค่ะ กินกับน้ำพริก แซ่บเลยนี่ เมนูไดเอท เมนูไดเอทค่ะ งานค่ะ งานวันหยุด งานวันหยุด เหลืออีก37นาที นี่ค่ะ ใช้อันนี้เลย ปลูกตะไคร้นะ ใบยาวแล้ว ขึ้นแล้ว เอามาแทนกอเดิม กอเดิมมันยุบแล้ว เนี่ย ค่อยๆกินไป งานวันหยุดค่ะ งานวันหยุด งานแม่บ้าน ล้างแค่นี้พอ ล้างทำไมเยอะแยะ มีแค่นี้ ล้างทุกมื้อนะคะ กินเสร็จแล้วก็ต้องล้าง กินเสร็จแล้วก็ต้องล้างเลย เรียบร้อยค่ะ โล่ง ทุกอย่างคือแบบต้องแบบ เป๊ะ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  มีชั้นเก็บ มีที่เก็บ แยกออกมา ให้มันเรียบร้อย นะคะ มันเป็นห้องซักล้างข้างหลัง อยู่สภาพนี้ ก็จะเป็นพวกเก็บ กระเทียม หอมแดง พริก อะไรต่างๆนะคะ เก็บใส่ตู้กับข้าวไว้ นี้แห้งแล้วก็เก็บ มันอาจจะเก่าหน่อยนะคะ ของมันอยู่หลังบ้าน ช่างมัน ไปที่ตากถ้วยตากชาม พอมันแห้งแล้วเราก็เอามาเก็บไว้ในตู้ ก็จะมีที่เก็บของมันแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อันนี้ก็ ขวดน้ำเปล่า เดี๋ยวให้น้องนนท์ เอาไปไว้ที่ชุมชนเกาะกก แล้วเขาก็จะได้ถ่ายรูปลงสมุดจิตอาสา แยกไว้ให้ ห้องซักล้างก็จะรกๆหน่อย ท่านี้ขี้เกียจก็ทำได้นะคะ แค่นอนหงายสายแข้งสายขา แต่ต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะ
สามาทีไรเนี่ยสายแน่นทุกรอบแต่คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณโทรเข้ามาและเป็นสัญญาณรอสาย นั่นหมายความว่าคุณได้สิทธิ์นั้นแล้ว อีกไม่เกิน 15 นาทีค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป และคุณเพียงแจ้งแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แค่นี้นะคะ ของก็ส่งตรงถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ
ที่พี่ชอบใส่มาริสากางเกง5ส่วนก็เพราะว่าเนื้อผ้าของเขานุ่มใส่สบาย ใส่แล้วกระชับเก็บหน้าท้องได้ดีมากๆ เวลาจะไปไหนนัดเพื่อนไปช้อปปิ้งหรือไปจ่ายตลาด พี่ก็ใส่กางเกงมาริสา5ส่วนตลอด ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่กับเสื้ออะไรก็ได้ ระบายอากาศได้ดีมากๆเลย
ยกขาด้วยนะ
ขอแนะนำเลยนะคะ มาริสากางเกง5ส่วน แถมรุ่นนี้มีกระเป๋าซิปให้ด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพง รีบจับจองกันได้เลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อกางเกงมาริสา 5 ตัว เราแถมให้คุณอีก 5ตัวคุณได้ไปทั้งหมด
ท่านี้จะยืดเส้น
5 สี 10 ตัว
ฝ่าเท้าอุ้งเท้าได้ดีมาก
คุ้มกว่าค่ะ คุณโทรเข้ามาทันเกิน 50 สายแรก
ตึง
เราแถมกางเกงลาย 5 ส่วน เพิ่มให้คุณอีก 2 ตัว คุณได้ไปทั้งหมด 12 ตัว จากราคาปกติ 4,680 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 999 บาท หารเฉลี่ยตกตัวละไม่ถึง 84 บาท คุ้มสุดคุ้มสั่งเลยที่มีเดียช้อปปิ้งมีดีให้ช็อป ที่สำคัญโปรนี้ส่งฟรีค่ะ น้องส้มค่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของ Mix and Match แล้ว
นี
ดูเราสอ่งคนรอบนี้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้เป็นอีกลุคหนึ่งเรียกได้ว่ากางเกงจากมาริสาเนี่ยเขาสามารถใส่กับเสื้อผ้าได้หลายแนวหลายสไตล์ อย่างตอนนี้เอ๋ก็แบบใส่เสื้อแขนกุดคอแบบให้มีอะไรอะไรนิดนึง แล้วใส่กับกางเกงสีเลือดหมูค่ะคุณเลือดหมูสีมันตัดกันอะแล้วมันใช่มันทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม อย่างน้องส้มนี่มาคอนเซ็ปต์อะไรคะวันนี้ส้มมาในลุคของลำลอง แต่ว่ามีความสุภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะคือชื่อส้มเนาะคือต้องใส่สีส้มแล้วก็เลือกค่ะคุณผู้ชมใส่นะคะ
ค่ะ
เป็นสีน้ำตาลคุณผู้ชมก็คือให้ความดูแบบอะไรนะสุภาพแต่ยังดูแบบคือไม่ได้เป็นทางการมากนะคะแล้วแน่นอนคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าทำไมส้มถึงชอบเพราะว่าเนื้อผ้าของเขาคุณผู้ชมใส่สบายมากระบายอากาศได้ดีจอเป็นโพลีเอสเตอร์ผสมสแปนเด็กซ์คุณผู้ชมให้ทั้งความยืดหยุ่นทั้งความระบายอากาศแล้วใส่สบายจริงๆคุณผู้ชมนี่ดูนะเป้าเนี่ยนะไม่รั้งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณจะลุกจะนั่งจะยืนจะเดินคุณจะเต้นคุณจะสวดมนต์คุณจะว่าย
ค่ะ
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.